สวัสดีค่ะทุกคนที่ร่วมเดินทางค้นหาคำตอบกับคำถามที่ว่าเราอยู่บนโลกนี้เพื่ออะไร มาร่วมเดินทางกันต่อกับคุณริค วอร์เรนในหนังสือชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ค่ะ วันที่ 29 ยอมรับหน้าที่ซึ่งมอบหมายแก่คุณ พระเจ้าเองทรงเป็นผู้สร้างเราให้เป็นอย่างที่เราเป็น และประทานชีวิตใหม่จากพระเยซูคริสต์แก่เรา และนานหลายยุคหลายสมัยมาแล้ว พระองค์ได้ทรงวางแผนว่าเราควรจะใช้ชีวิตนี้ช่วยเหลือผู้อื่น เอเฟซัสบทที่ 2 ข้อ 10 ข้าพระองค์ได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ในโลก โดยการทำสิ่งที่พระองค์ทรงมอบหมายให้ทำจนสำเร็จครบถ้วนทุกรายละเอียด ยอห์นบทที่ 17 ข้อ 4 พระเจ้าให้คุณมาอยู่ในโลกนี้เพื่อทำประโยชน์ คุณไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพียงเพื่อบริโภคทรัพยากรทานอาหารหายใจแล้วก็กินที่ พระเจ้าทรงกำหนดคุณไว้เพื่อใช้ชีวิตสร้างความแตกต่าง นี่คือวัตถุประสงค์ประการที่ 4 ของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณ และมันเรียกว่าพันธกิจ หรือการรับใช้ พระคัมภีร์ให้รายละเอียดแก่เรา คุณถูกสร้างมาเพื่อรับใช้พระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่าพระเจ้าทรงสร้างเราให้มีชีวิตเพื่อทำการดี นี่เป็นแผนการที่ทรงดำริไว้ให้เราทำ เอเฟซัสบทที่ 2 ข้อ 10 การดีเหล่านี้คือการรับใช้ เมื่อไรก็ตามที่คุณรับใช้คนอื่น ไม่ว่าจะลักษณะใด แท้ที่จริงคุณก็กำลังรับใช้พระเจ้า และทำให้วัตถุประสงค์ประการหนึ่งของคุณสำเร็จ ใน2บทต่อไปนี้ คุณจะเห็นวิธีที่พระเจ้าทรงหล่อหลอมคุณเพื่อวัตถุประสงค์ข้อนี้อย่างพิถีพิถัน คุณได้รับความรอดเพื่อรับใช้พระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่า พระองค์ผู้ได้ทรงช่วยเราให้รอด และได้ทรงเลือกเรามาทำงานอันบริสุทธิ์ของพระองค์ ไม่ใช่เพราะเราควรค่า แต่เพราะนั่นคือแผนการของพระองค์ 2 ทิโมธีบทที่ 1 ข้อ 9 พระเจ้าได้ทรงไถ่คุณเพื่อคุณจะสามารถทำงานอันบริสุทธิ์ของพระองค์ คุณไม่ได้รับความรอดเพราะการรับใช้ แต่รอดเพื่อจะรับใช้ในแผ่นดินของพระเจ้า สิ่งนี้ทำให้ชีวิตคุณมีความหมายและมีคุณค่าอย่างมหาศาล ถ้าผมไม่มีความรักให้คนอื่น ไม่ปรารถนาที่จะรับใช้คนอื่น และสนใจแต่ความต้องการของตนเอง ผมก็ควรจะสงสัยว่าพระคริสต์สถิตอยู่ในชีวิตของผมจริงหรือเปล่า เพราะหัวใจที่ได้รับความรอดแล้ว คือหัวใจที่ต้องการจะรับใช้ คุณได้รับการทรงเรียกให้รับใช้พระเจ้า คริสเตียนทุกคนได้รับการทรงเรียกให้รับใช้ การทรงเรียกคุณเพื่อความรอดนั้นครอบคลุมถึงการทรงเรียกเพื่อจะรับใช้ด้วย พระคัมภีร์กล่าวว่าท่านได้รับเลือกไว้เพื่อให้บอกถึงพระลักษณะอันเลิศของพระเจ้าผู้ทรงเรียกท่าน 1 เปโตรบทที่ 2 ข้อ 9 เมื่อใดก็ตามที่คุณใช้ความสามารถที่พระเจ้าประทานเพื่อช่วยเหลือคนอื่น คุณก็กำลังทำให้การทรงเรียกของคุณสำเร็จ ไม่มีพันธกิจใดที่ไม่สำคัญในคริสตจักร แม้งานรับใช้บางอย่างอาจจะเด่นชัด และบางอย่างเป็นงานที่อยู่เบื้องหลัง แต่ทุกอย่างล้วนมีค่า พันธกิจเล็กๆ หรือที่อยู่เบื้องหลังมักจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวง วันนี้คริสตจักรท้องถิ่นนับพันแห่งกำลังจะตาย เพราะคริสเตียนไม่เต็มใจที่จะรับใช้ พวกเขานั่งเป็นผู้ชมอยู่ข้างสนาม พระกายจึงต้องทนทุกข์ คุณได้รับคำสั่งให้รับใช้พระเจ้า พระเยซูตรัสชัดเจนอย่างยิ่งว่าเราต้องรับใช้ อย่างที่บุตรมนุษย์มิได้มาเพื่อรับการปรนนิบัติ แต่ท่านมาเพื่อจะปรนนิบัติเขาและประทานชีวิตของท่าน มัทธิวบทที่ 20 ข้อ 28 สำหรับคริสเตียน การรับใช้ไม่ใช่ทางเลือกหรือสิ่งที่เอาไว้ทำเมื่อมีเวลาว่าง แต่การรับใช้เป็นหัวใจของชีวิตคริสเตียน พระเยซูเสด็จมาเพื่อรับใช้และให้ และคำกริยาสองคำนี้ควรจะกำหนดชีวิตของคุณในโลกนี้ด้วย การรับใช้และการให้ผู้อื่นคือคำสรุปวัตถุประสงค์ประการที่ 4 ของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณ พระเยซูทรงสอนว่าความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนั้นมีไว้เพื่อการรับใช้ เราเติบโตขึ้นเพื่อเราจะให้บางสิ่งแก่ผู้อื่น การเรียนรู้มากขึ้นเรื่อยๆนั้นยังไม่พอ เราต้องทำตามสิ่งที่เรารู้และประพฤติสิ่งที่เราบอกว่าเราเชื่อ การรับใช้คือสิ่งที่สวนทางกับความโน้มเอียงตามธรรมชาติของเรา ส่วนใหญ่เราสนใจจะให้คนอื่นรับใช้ฉันมากกว่าสนใจการรับใช้ แต่เมื่อเราเติบโตในพระคริสต์ ความสนใจในชีวิตของเราควรจะเปลี่ยนไปเป็นการมีชีวิตเพื่อรับใช้มากขึ้น สาวกที่เป็นผู้ใหญ่ของพระเยซูจะไม่ถามว่าใครจะสนองความต้องการของฉัน แต่จะเริ่มถามว่าฉันจะช่วยสนองความต้องการของใครได้บ้าง คุณเคยถามคำถามนี้ไหมครับ เรามีชีวิตอย่างเต็มที่ก็ต่อเมื่อเราช่วยเหลือคนอื่น พระเยซูตรัสว่าคนที่อยากเอาตัวรอดก็จะสูญเสียชีวิตแท้ไป ส่วนคนที่ยอมสละชีวิตของตัวเองเพื่อเราและข่าวดีนั้นก็จะรักษาชีวิตแท้ไว้ได้ ความจริงข้อนี้สำคัญมาก ถึงขนาดต้องกล่าวซ้ำในพระกิตติคุณถึง 5 ครั้ง ถ้าคุณไม่รับใช้ คุณก็อยู่เหมือนไม่มีชีวิต เพราะว่าชีวิตมีไว้เพื่อการรับใช้ พระเจ้าต้องการให้คุณเรียนรู้ที่จะรักและรับใช้คนอื่นอย่างไม่เห็นแก่ตัว ถ้าคุณจะมอบชีวิตของคุณเพื่อบางสิ่ง สิ่งนั้นจะเป็นอะไร อาชีพ กีฬา งานอดิเรก ชื่อเสียง หรือความมั่งคั่ง ในบรรดาสิ่งเหล่านี้ไม่มีสิ่งใดที่มีความสำคัญถาวร การรับใช้คือหนทางสู่สิ่งสำคัญที่แท้จริง เราพบความหมายของชีวิตของเราผ่านการทำพันธกิจ พระคัมภีร์กล่าวว่าพวกเราแต่ละคนพบความหมายและหน้าที่ของตนในฐานะส่วนหนึ่งในพระกายของพระองค์ โรมบทที่ 12 ข้อ 5 เมื่อเรารับใช้ด้วยกันในครอบครัวของพระเจ้า ชีวิตของเราก็มีความสำคัญนิรันดร์ พระเจ้าต้องการใช้คุณเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกและประสงค์จะทำงานผ่านคุณ สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ระยะเวลาที่คุณมีชีวิตอยู่ แต่เป็นปริมาณที่คุณให้ผู้อื่น ไม่ใช่คุณจะมีชีวิตอยู่นานแค่ไหน แต่เป็นคุณจะใช้ชีวิตอย่างไร ขอพระเจ้าช่วยให้เราเข้าใจพระประสงค์ของพระองค์สำหรับชีวิตของเรา และช่วยให้เราดำเนินชีวิตตามพระประสงค์นั้นด้วยพระคุณของพระเจ้าค่ะ